ควายเกิดมาเป็นบุญค้ำนำทางไถดอกคาดไฮ่พี่น้องเอ้ยใช้ไถนาก็ได้ใช้ไถไร่ก็แฮ่งดี ตั้งแต่กี้บ่สะดวกสำบายหลาย ทั้งแม่ยิงทั้งพ่อชายคาดไถดอกดำกล้า จูงควายมาตั้งแต่เช้าเอาแฮงควายแต่เช้าตรู่บ่ได้นอนขดจิจู้อยู่ในห้องดอกบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังดอกขึ้นคาพี่น้องเลี้ยงหมาไว้มันสิลอยสิ้นบัดหาลืม เลี้ยงหมาไว้ถ้ากินดูกเลี้ยงลูกไว้ถ้ากินแห้งว่าซั่นเพิ่นว่าเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้เอาควายไปเข้าสนามประกวดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าประกวดมาแล้วมื้อนี้อยู่กับสสยามฟาร์มนะครับ ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งถืออยู่นี่ครับถ้วยการันตีได้รางวัลมาแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าเรื่องรายละเอียดว่าสิเป็นจังใดจังไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับผมเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สสยามฟาร์มมื้อนี้มีจักโตครับผมเนี่ย
มื้อนี้มี2รายการครับมี 2ตัวครับ
มื้อนี้มีสองรายการที่เด็ดเลยดิ
กะบ่ปานใดครับกะพอเบิ่ง
โอ้ยบ่ปานใดว่าสั่นพี่น้องครับผมโอ้ขนาดนี้พี่น้อง
<laughs> พอเบิ่งพอเบิ่งครับ
ใส่คำว่าถ่อมตนเลยเด้เนี่ยคันว่าใส่คำว่าบ่ปานใดบัดที่นี่อันที่ให้พ่อเลี้ยงถืออยู่นี่มันคือถ้วยของตัวนี้ติครับเนี่ย
ครับ เป็นควายของตัวนี้ครับผม
ได้รางวัลอีหยังนี่เว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังเบิ่งกันนะ
เป็นรุ่น ความสูงไม่เกิน130 ฟันน้ำนมครับอยู่งานอำเภอศรีธาตุครับ
ครับ ครับผม ครับโอ้
อันดับ 1ครับ
มีใบประกาศให้พร้อม
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมมีใบประกาศการันตีได้รางวัลที่หนึ่ง รุ่นฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน130 เซนติเมตรเพศผู้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือถ้วยการันตี
ครับ
ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลครับ
ครับผมของแท้แน่นอนจับต้องได้อ่ะ
จับต้องได้ครับ
ครับผมบัดที่นี่สิถามเรื่องรายละเอียดบัดนี้ครับผม
ครับผม
ว่าควายตัวนี้เป็นจังไดเป็นลูกผู้ใดจังไดครับผมรายละเอียด
ตัวนี้เป็นลูกชายของเพชรผู้แพงครับ
ครับผม
ลูกชายเพชรผู้แพงแม่เพิ่นก็เป็นสายอีสานเท่านี้แหละสายอีสานสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ ครับผม
สูง148เกือบ 149แม่เพิ่นครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เพิ่นอายุ16-17 เดือน
ครับผม
ครับ ฝังไมโครชิปให้เรียบร้อย
ครับ
สูง142เซนติเมตรตอนนี้ครับณปัจจุบันตอนนี้ครับ
ณปัจจุบัน ครับผม
ครับ
เปิดไว้แบ่งพี่น้องเฮาเท่าไหร่บัดนี้
เปิดไป 67,000 ครับ
67,000
67,000 ครับ
ครับผมขอเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
เบอร์โทร 088-537-4557 ครับ
ครับผม
สถานที่ตั้งนะครับอยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม
ครับ
ถ้าเป็นเฟซ
ถ้าเป็นเฟซกับเจษฎารังสีสันครับ
ครับผมเอาเดี๋ยว
ภาษาอังกฤษครับ
พอเดี๋ยวพ่อเม่งสิคืนให้ไว้อีกเทื่อนึงเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่คือรางวัลเด้อพี่น้องเด้อเราก็เอกสารว่าเราเป็นลูกผู้ใดเมื่อกี้นี่สสยามเพิ่นก็บอกเราว่าเป็นลูกของเพชรภูแพงเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ครับ
นะครับผมอันนี้คือเอกสารแล้วก็ถ้วยการันตีแน่นอนบัดที่นี่เฮามาเบิ่งรายละเอียดของควายบัดนี้พี่น้องครับผมณปัจจุบันตอนนี้ก็คืออายุได้ ปีกับอีกได้จักเดือนก่อน
17 เดือนครับ
ได้ 17เดือน
ครับ
ได้17เดือนแต่ว่าเนื้อหนังมังสานี่ป้าดโดเนาะ
เบิ่งแววตายังเป็นเด็กหน่อย
ครับ
<laughs> ครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่ก่อนเดียวนี่
42ครับ
สูง 142พี่น้องครับผม
ครับ
พ่อเลี้ยงภูเม็งสิให้กล้องเดินอ้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เบิ่งว่ารายละเอียดว่าเป็นจังไดเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้ชี้นำดอกเพราะว่ามันงามมันเขาเจ้าได้ประกวดแล้วแม่
ครับ
ได้รางวัลมาแล้วแม่พี่น้องครับผมให้เบิ่งเอาพิจารณาเอาความใหญ่นะครับผมความงามเอาเบิ่งหน้าก่อนก็ได้พี่น้องพี่น้องเบิ่งหน้าเขาแล้วเด้อหน้าเขาแม่ป๊าดพี่น้องครับผมควายน้อยเด้พี่น้องหน้าเขาบักใหญ่หนึ่งหน้าสวยหน้างามลูกเพชรผู้แพงเด้อพี่น้องเด้อหัวใหญ่หัวโหนกดีเอิกบักพร้าวใหญ่
ฮอด
สมเราได้รางวัลที่หนึ่งแหละพี่น้องครับผมแต่ว่าตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งกำลังสงสัยอยู่ว่า ขนาดฝังไมโครชิปคือเปิดถึกแท้
มันก็ได้มาถือครับว่าง่ายๆซะเนาะผมเป็นคนที่แบบว่า
<laughs> ครับ
บ่เอาเกินหลายไหมครับ
ครับ
แบบเอาพอเจ้าของอยู่ได้หรือว่ามีกำไรนิดหน่อยก็ขายครับผม
อ๋อแบ่งครับแบ่งพี่แบ่งน้องไปเนาะครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งมื้อนี้พี่น้องครับผมถือว่าพี่น้องมาถึงทางแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นบ่ทันใดเนาะครับผมเป็นควายน้อยอยู่พี่น้องครับผมเบิ่งความงามความใหญ่นะครับผมคือควายตัวนี้มันบ่มีหม่องตำหนิเลยเบิ่งท้ายพี่น้องครับผมเบิ่งท้ายสวยหางว่าต้องสืบ
ก็แบ่งกันไปครับ ครับ ขึ้นท่านใดครับ เป็นค่อยน้อยครับ
หางนี่เกือบฮอดขี้ดินพี่น้องเล็บก็งาม
ครับ
คันพี่น้องผู้ใดเคยเข้าไปเบิ่งควายที่อยู่ในสนามประกวดพี่น้องครับผมก็แบบเดียวกันสีดอกเหล้าเขาออกงามหางลามหางลึกท้ายสวยท้ายงามท้ายบักเน่าตัดกระดูกสวงนะครับซี่โครงจับเต็มนะครับผมมีขวัญตกสวงทั้งหน้าทั้งหลังมีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญพญานั่งแท่นนะครับผมขวัญรับแอกนะครับควายตัวนี้มีเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาหน้าหลังพี่น้องโอ้ได้หมดเลย
ครับ
พี่น้องครับผมเอาจังสี่เด้อพี่น้องเด้อรับประกันตำหนิทุกรายการ
ครับผม
ควายตัวนี้ครับผม
แม่นครับ
รับประกันตำหนิทุกรายการส่งฟรีจากกิโลครับเฮา
ส่งฟรีอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานโอ้ยพี่น้องครับผม
ครับ อยู่
อยากให้พี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินมีทองมาเอาจังเสียไปพี่น้องครับผมจะเอาคอลอเคแลคือขี่กระต่ายเด้อพี่น้องเด้อมันพัฒนาบ่ขึ้นแบบนี้ล่ะมีฮอดถ้วยมี ฮอดเอกสารรับรองโอ้ยทุกอย่างพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เงินคำแก้วคือเขางัวปลาเพิ่นว่าถามดีก็ได้ถามให้ก็ไล่ส้นมีเงินมีทองมาเอาตัวนี้ไปเก็บโทษก้อนให้ก้อนเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
โอเคครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึงอันนี้เป็นรายการสุดท้ายมื้อนี้ถือว่าเป็นควายคัดเกรดเด้อพี่น้องเด้อคัดเกรดแบบที่เด็ดมาให้พี่ให้น้องเฮาเลย
ครับ ได้มาบ่หลาย
ครับ สิถามมันสสยามบ้านควายแม่นี่แล้วเป็นควายสายใดนี่
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรเท่านี้แหละครับ
สายเพชรอุดร
ครับ
เป็นลูก
ตัวนี้
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
มีลูกติดมาตัวหนึ่งครับ
ลูกเป็นลูกผู้ใด
ลูกเป็นลูกโก้ เมืองเพชร
เป็นลูกโก้เมืองเพชรตัวผู้หรือตัวเมียลูกอะ
ครับผม ตัวเมียครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ได้ 2 เดือนแล้วครับ
ลูกได้2 เดือนลูกโก้เมืองเพชร
ครับ โก้เมืองเพชร
ครับผู้แม่สูงหลายปานใดครับนี่
แม่142ครับ
แม่สูง142เราได้ลูกมาจากตัวแล้วแม่
เป็นลูกตัวแรกเลยครับผม
อันนี้ควายลูกแรกสิครับนี่
ควายลูกแรกครับ
โอ
ควายลูก้แรก ฟันแท้2คู่ครับ
ครับ ควายดอนที่แบบนี้มันหายากเด้
ครับ
คือโครงสร้างดีๆแบบนี้ครับผมผิวเราแม่คือคักคือแน่แท้
ควาย
ว้าดตัว
ผมได้ออกมาจากฟาร์มมาตรฐาน
ครับ
ตัวนี้เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงยืนโรงครับ
ครับ
เลี้ยงยืนโรงกินในโรงเลย บ่ได้ออกแดดปานใด
ครับ สีผิวงามคักอีหลี
เขาเจ้าแม่นครับเขาเจ้ามีคนงานเลี้ยงให้อย่างดีเลย
ครับเปิดหลายปานใดบัดนี้เอา
ตัวนี้ผมเปิดไว้ เอา59,000ครับ
เปิด 59แม่พี่น้องครับผม
ครับ 59,000
มาบอกเป็นตาสั่งแต่บัดนี้พี่น้องเปิด59,000วันนี้ไหม59,000ได้พี่น้องลูกโก้เมืองเพชรอย่างดีบัดที่นี่ผู้แม่นี่ควายเผือกควายดอนที่โค้งสร้างแบบนี้พี่น้องหายากมากๆเลยเด้อครับเด้อบอกตรงๆเลยตอนนี้คือผู้แม่นี่สูง142 ท้ายสูง144
ครับผม ท้ายนี้
ความสูงน่าจะไปต่อได้อีกเยอะเลย
ไป ได้ครับเพราะว่าท้ายเพิ่นโด่งแฮงครับ
ครับผม
สูงได้อีก
พี่น้องครับผมเบิ้งสีผิวเนื้อหนังมังสาพี่น้องบ่มีกะจักหน่อยเลยไหม งามอีหลีเล็บก็งามเนาะ
ครับ
เล็บงามลำคิงดีช่วงโตยาวยาวหางก็งาม ลูกสาวก็เก่งพี่น้องเอกสารครบ พี่น้องครับผมเบิ่งควายดอนควายเผือกพ่อเลี้ยงภูเม็งเว้าซื่อๆซะหาที่เป็นแบบนี้มาค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับ
ครับ
โดนๆจังพ่อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่าอยู่ในถือว่ามาตรฐานมากเลยควายตัวนี้ ความสวยความงามหน้าเอิกไหมครับหน้าเอิกเอิกบักเผาเขาเรียกว่าเอิกเผาเนาะไล่หนาแล้วกว้างแห้ง
ครับ อย่า
ครับผมแล้วก็เขาสวยงามมากตอนนี้เราสิห่วงลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ห่วงลูกครับ
ครับผมเอาเบิ้งลูกสาวพี่น้องครับผมควายน้อย2 เดือนตัวนี้ขามันคือยาวเลยเนาะ ควาย2 เดือนขายาวยาวพี่น้องครับผม
ขาว คนเลยบ่มีกาเลย
บ่มีกาคือกันป้าโตถือว่าคักผู้ใดได้ไปชุดนี้โทรมาบอกพ่อเลี้ยงภูเม็งในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมโทรมาเว้าสู่ฟังแน่ผู้ใดได้ไปนี่ตัวนี้ผู้ลูกนี่ว่าแม่นนกกระจอกเทศความสูงของขาเนี่ย
ครับ
ขายาวเขาอีหลีดอกเขาบักใหญ่หนึ่งควายน้อย2 เดือนพุ่นอ่ะเบิ่งดอกเขาดูพุ่นอ่ะ ป้าโตพี่น้องเบิ่งขานี่แหงงามคักเนาะ ก็ฝากพี่น้องไป59,000
59,000ครับ
พี่น้องครับผมบ่น่าเชื่อว่าเปิด59,000ต่อเลี้ยงภูเม็งตอนแรกคิดว่าย่างขี้ลายชุดนี้นะครับต้องประมาณ69หรือ79นะครับแต่ว่าเราเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาต่อ
ครับ
เราได้มาจากฟาร์มใหญ่เลยควายตัวนี้ได้มากก็ถือว่าอยากแบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหานะครับผมมื้อนี้
ครับ
พ่อเลี้ยงภูเม็งมาถือว่าคุ้มมากๆพี่น้องเดินทางมาประมาณเกือบ200 โลเนี่ยพอควายงามๆแบบนี้ก็ดีใจพี่น้องเพราะว่าพี่น้องเฮาก็สิได้เอาไปพัฒนาต่อหน้าเขาสวยนะครับหัวโหนกหน้าเอิกใหญ่นะครับผมสีผิวงามมากเลยควายตัวนี้ก็เลย ลูกก็เป็นลูกแรกผู้แม่สูง 142 เนาะครับผมสูง142หน้าเขาสวยลำตัวเรายาวคักอีหลีเป็นควายสองห้องเลยตัวนี้
22 ครับ ครับ
เล็บงามเล็บกะลาตางามได้เลยพี่น้องครับผมเล็บแก้วไปเขาแก้วเล็บแก้วหัวโหนกดี เอาครับผมเบิ้งก่อนตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งความงามทานี่เด้อพี่น้องเด้อป๊าดสันจมูกพี่น้องหน้ายาวนี่แหละเขาว่าหน้าบายสีหน้ายกอกร้อยพี่น้องครับผมแล้วก็เขาสวยเขางามเขากลางเขาตากใบหูใหญ่ลายหนากว้างอันนี้ได้หมดเลย โอ้บ่มีหม่องฟิวเลยเนาะ
ครับ
ครับผมเอาไปที่นี่ผู้เจ้าของนี่มักหม่องใดควายแม่เหนียว
ผมว่าหน้ามันสวยแล้วก็มันยาวดีครับ
ครับ
โครงสร้างมันดีแล้วก็เขาจากเบื้องจากลักษณะเนาะผิวพรรณมันดีครับ
ครับ ครับ
ผิวพรรณดีแล้วก็เบื้องเต้านมมันสิ
ครับ
ให้ลูกดี
เบิ่งเล่านมเป็นตะทรงลูกเก่งพี่น้องเห็นลูกรถนี่คือพ่อเลี้ยงภูเม็งสียางเบิ่งหมดเลยควายแม่นี่
ครับ แม่นะครับ แล้วก็เล็บ จีบเล็บเท้าเพิ่นนี่เพิ่นก็ม้วนครับ
ครับ
นี่ม้วนจิกเลย ครับ
ได้หมดทุกอย่าง
บ่ขบบ่ขี้
มันซ้ำควายประกวดผมได้สอสยามควายแม่นี่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาจังสี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาควายงามๆราคาถึกๆถึกๆแบบนี้พี่น้องใส่เข้ามาถึกๆแบบนี้ <laughs> นะครับผมโดนๆก็จังมาพอ อยากให้พี่น้องเฮาไปเก็บไว้นะครับผู้ใดกำลังเลี้ยงควายงามอยู่ควายสายประกวดบ่สายประกวดก็สร้างผู้ใดได้ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมก็เรื่องนั้นจะต้องโทรมาคุยกันมาต่อรองกันเอานะครับว่าเราสิลดหน่อยลดหลายก็คุยกันเอาอีกเทีนึงเพราะว่าความงามนี่ได้หมดแล้วบัดที่นี่เอกสารก็เป็นของลูกโก้เมืองเพชรเป็นลูกตัวเมียเอาสรุปรายละเอียดพี่น้องครับผม
ครับ
ควายแม่นี่สูง142นะครับเป็นควายลูกแรกลูกสาวเป็นลูกโก้เมืองเพชรนะครับผมผู้แม่สูง142ส.สยามเฮาเปิดให้พี่ให้น้องเฮาไว้คือ
ครับผม 59,000ครับ
59,000 พี่น้องครับผมสนใจให้โทรมาคุยกันมาสอบถามกัน ครับผมเมื่อกี้นี่พี่น้องครับผมก็เป็นควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับถือว่าเป็นสายประกวดเลยก็ว่าได้ควายดอนควายเผือกนะครับผมป้ายก็คือส.สยามฟาร์มผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งก็จังเข้ามามื้อนี้เราเปิด2รายการพี่น้องครับผมเพราะว่าอาบน้ำบ่ทันหลายคนอยู่ในคอกแม่นหมดผู้ใดสนใจก็จังเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะครับผมเอาส.สยามมีหยังที่ฝากกับพี่กับน้องเฮาหน่อยครับ
หลายอยู่ครับ ครับ ก็ ฝาก พี่ฝากน้องด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
ราคาตอนนี้น่าจับน่าบายนะครับควาย
ครับ ครับ
ราคาบ่แพง
ครับ
พอซื้อพอเก็บไผมีกำลังทรัพย์เนาะ
ครับผม
ซื้อเก็บใส่คอกใส่ฟาร์มไว้
ครับ
ผมบ่เชื่อแล้วครับว่าสิบ่ขึ้นขึ้นแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าราคาควายเนื้อตอนนี้ก็ขยับขยับขึ้น
ครับ
แล้วก็ของก็หมดแล้ว
ครับ
มันออกลูกบ่ทันครับบ้านเฮา
ออกลูกบ่ทัน
<laughs> เขาเจ้าขนออกบ้านเขาเป็นเทรลเลอร์เทรลเลอร์เทรลเลอร์นะครับแต่ละเจ้า
มันออกลูกบ่ทัน ครับ หมายถึงว่าเวียดมาเอาไปอ๋อครับ
แม่นครับเวียดเอาขามฟังไปแล้วหลาย
คันงามๆแบบนี้ก็หายากเบาซื่อๆครับผมแล้วก็ถึกๆแบบนี้ก็หายาก
หายากหายาก ส่วนสิหาได้ครับ
ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณส.สยามมากๆเลยที่แบ่งให้พี่น้องเขาถึกๆแบบนี้ครับ
ครับ
เนาะครับผมอ่ะมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณส.สยามครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องครับผมเอกสาร การันตีถ้วยการันตีแน่นอนความงามการันตีนะครับผมถือว่ามื้อนี้ถือว่าที่เด็ดก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาควายงามให้โทรมาคุยกันกับส.สยามฟาร์มนะครับผมห้ามโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงบ่ได้กันแน่นอน <laughs> ให้โทรไปหาเจ้าของควายได้พี่น้องเด้อสำหรับผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ